หลายคนคงงงกันใช่ไหมคะว่านี้เครื่องอะไรหน้าตาเหมือนก้ามปูเลย จริงๆ แล้วเขาคือเครื่องเป่าลมพร้อมดับกลิ่นรองเท้าค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก ใครที่มีปัญหาเรื่องซักรองเท้าแล้วไม่แห้ง หาที่ตากรองเท้ายากเหลือเกิน เพราะว่าฝนตกตลอด รองเท้าเหม็นมีกลิ่นอับต้องหยุดดูเจ้าเครื่องนี้ก่อนเลยค่ะ เราดูรีวิวมานานแล้ววันนี้ได้ลองสั่งมาใช้เองเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะใช้งานได้จริงแค่ไหน แกะออกมาตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เครื่องนี้นอกจากจะอบรองเท้าให้แห้งแล้ว เขาบอกว่ายังสามารถอบโอโซนรองเท้าเพื่อฆ่าเชื้อได้ด้วย ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นช่องเป่าลมของเขา ส่วนตรงนี้สามารถเปิดออกเพื่อตั้งวางตัวเครื่องให้เอียงได้ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มในการใช้งาน เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่าปุ่มไหนทำอะไรได้บ้าง ปุ่มแรกอันนี้จะเป็นการปรับโหมดการทำงานนะคะ ซึ่งเขามีด้วยกัน 4 โหมดเลยค่ะ โหมดแรกอันนี้จะเป็นโหมดมาตรฐานนะคะ เหมาะกับรองเท้าผ้าใบรองเท้าหุ้มส้นทั่วไปค่ะ ส่วนโหมดนี้จะเป็นโหมดรองเท้าหนังค่ะ ก็คือเหมาะกับรองเท้าหนังทั่วไปเลย ส่วนโหมดอันที่ 3 จะเป็นโหมดโอโซนเนี้ยสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกรองเท้าเลยนะ ใช้ในการกำจัดกลิ่นอับกลิ่นไม่พึงประสงค์ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคค่ะ ส่วนโหมดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโหมดลมอ่อน เหมาะกับถุงเท้าหรือว่ารองเท้าในบ้านนะคะ ส่วนปุ่มอันนี้จะเป็นปุ่มปรับเวลาค่ะ เวลาที่เขามีให้ก็จะมี 30 นาที 60 นาที 180 นาที แล้วก็ 120 นาทีค่ะ ส่วนปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มเริ่มการใช้งานกับหยุดการทำงานค่ะ ถ้าเป็นโหมดลมอ่อนที่ใช้เป่าถุงเท้าเนี่ยเหมาะกับการใช้งานประมาณ 30 นาที โหมดรองเท้าหนังเนี่ยเหมาะกับการใช้งานประมาณ 60 นาทีค่ะ มาตรฐานที่ใช้เป่ารองเท้าผ้าใบเหมาะกับการใช้งานประมาณ 120 นาทีค่ะ ส่วนโหมดโอโซนเนี่ยเราเลือกเวลาการใช้งานให้เหมาะสมได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นรองเท้าบูทเนี่ยให้ใช้เวลา 180 นาทีไปเลยค่ะ แล้วตัวเครื่องเขาเนี่ยสามารถเป่าพร้อมกันได้ 2 คู่เลยนะ โดยให้ดึงตัวที่เป่าลมของเขาออกมาแบบนี้ค่ะจะหน้าตาคล้ายๆก้ามปูแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็โค้งเขาเข้าไปหารองเท้าแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่รองเท้าเข้าไปในช่องแบบนี้เลย ถ้าแบบนี้นะคะ เราแนะนำให้เหมาะกับการเปิดโหมดโอโซนค่ะ ก็จะอบโอโซนรองเท้าได้ทีละ 2 คู่เลยค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองโดยการอบรองเท้าให้แห้งค่ะ เราเอารองเท้าไปซักมาเลยนะ จะบอกว่าคู่นี้เปียกเลยค่ะ เปียกแบบน้ำหยดเลย เราก็จะเอามาใส่ไว้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าอบแบบให้แห้งเนี่ยเราแนะนำให้อบทีละคู่นะ เขาจะแห้งเร็วกว่าค่ะ แล้วจากนั้นเราก็กดปุ่มแรกเลยคือโหมดมาตรฐาน แล้วก็ปรับเวลาไปที่ 120 นาทีค่ะ แล้วก็กดให้เครื่องทำงาน พอครบ 120 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกัน อันนี้คือครบ 120 นาทีแล้วนะคะ สรุปว่ารองเท้าแห้งค่ะ ยังไม่แห้งแบบสนิทนะ แต่คือแห้งแบบประมาณ 90% เลยค่ะนำไปตากแดดต่ออีกนิดหน่อยหรือว่าอบอีกสัก1ชั่วโมงเนี่ยเราว่าแห้งสนิทแน่นอนค่ะ เราจะบอกว่าเครื่องนี้เหมาะกับหน้าฝนมากๆเลยถือว่าเป็นวันเร่งด่วนที่ต้องการให้รองเท้าแห้งในวันนี้เลย เครื่องนี้คือเหมาะมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าใครมีปัญหาเรื่องกลิ่นเท้านะคะ เราแนะนำให้ลองเอาเครื่องนี้ไปใช้เลยค่ะ สามารถซักรองเท้าได้โดยไม่ต้องง้อแดดเลย เราว่าเป็นไอเทมที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจเครื่องนี้นะ เราแปะไว้ให้ในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเลยนะ หรือดูในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ